สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีกันย์ประจำช่วงต้นเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ จะเป็นการพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นะครับ เริ่มต้นที่ไพ่แทนตัวตนของคุณนะครับ High Prestige นะครับ บ่งบอกถึงความไม่ชัดเจน ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ แต่ในขณะเดียวกันก็พูดถึงความฉลาด การมีความรู้ความสามารถ เป็นตัวแทนของคนเก่งนะครับ มากความสามารถ แต่มักซ่อนสิ่งนั้นเอาไว้ภายในรูปลักษณ์นิ่งเงียบไม่แสดงออกให้เห็นนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกๆนะครับ เป็นคนมีเซนส์ แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังบอกให้หาความสงบนะครับ ให้กลับมามองภายในอาจให้ปฏิบัติธรรมะนั่งสมาธิ อีกแง่หนึ่งก็คือว่าอย่ารีบอย่าเร่งไม่ต้องหาวิธีแก้ปัญหานะครับ ให้สงบเข้าไว้อยู่กับตัวเองให้เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในสิ่งที่แวบขึ้นมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณอึดอัดใจ อยากทราบคำตอบที่แท้จริง แต่ก็ต้องอดทน เปิดใจให้กว้างก่อนจะพบหนทางที่เหมาะสมและคนที่ใช่นะครับ ธุรกิจอาจจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าในระยะแรกนะครับ การเงินต้องใช้ความอดทน การเงินจะเข้ามาแบบช้าๆนะครับ ความรักถ้าเป็นผู้ชายอาจจะพบผู้หญิงที่มีเสน่ห์น่าลุ่มหลงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นรักข้างเดียวหรือรักซ้อนก็เป็นไปได้นะครับ อดีตที่เพิ่งผ่านมา King of Pentacles นะครับ บ่งบอกถึงความมั่นคง มั่งคั่ง สมบูรณ์ ความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดมั่นคง สมบูรณ์ในด้านวัตถุ นิ่ง มั่นคง ทำทุกอย่างที่สามารถจับต้องได้ และมองโลกในความเป็นจริงนะครับ ค่อนไปทางวัตถุนิยม รวมไปถึงความดื้อ ซึ่งอาจจะหมายถึงความมั่นคงทางความคิดความรู้สึกในตัวเองนะครับ เป็นคนที่ดูเหมือนจะดื้อไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเงินทองมากมาย หวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ไม่ขัดสนไม่ลำบากนะครับ ขยันขันแข็งรู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เป็นคนที่วางไว้วางใจได้ในการทำธุรกิจ การงานอาจจะได้รับงานที่ยากลำบาก แต่ก็มีรางวัลใหญ่รออยู่ การเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ ก็ให้รีบขยันเข้าไว้ อดีตที่เพิ่งผ่านมา ใบที่สอง The Moon นะครับบ่งบอกถึงมีความกังวล ความรู้สึกอ่อนไหว ความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสำคัญ สัมพันธ์ มีความกลัว มีภาพลวงตา เป็นเรื่องของการที่อาจจะ กลัวไปเองก็เป็นไปได้นะครับ การงานก็อย่าวู่วามระวังเรื่องเอกสารต่างๆให้ดีนะครับ การเงินอาจถูกโกงหรือเอาเปรียบนะครับ ปิดท้ายอดีตที่ผ่านมาด้วย Queen of Pentacles นะครับ มีความอบอุ่น มีการดูแลกันและกัน มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์ทางการเงิน มีการเงินการงานที่มั่นคงนะครับ และอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีฐานะ ใจกว้างอุดมสมบูรณ์ คิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ มีน้ำใจไม่คดโกงชอบช่วยเหลือนะครับ การงานจะมีมุมมองใหม่ๆที่ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาพของปัจจุบัน Four of Wands กลับหัวนะครับ อาจจะ มีความรักที่ไม่อบอุ่นไม่เข้ากัน ไม่เหมือนครอบครัวนะครับ ไม่เป็นบ้านบ้านไม่เป็นบ้านไม่สบายใจรู้สึกว่าอีก ฝ่ายหนึ่งยังไม่ใช่คนที่ใช่เคมีไม่ตรงกัน นะครับ การงานผมผลสำเร็จอาจจะล่าช้า เรื่องงานก็อย่ารีบด่วนใจร้อนตัดสินใจคิดให้รอบคอบนะครับ การเงิน ก็ควรคิดให้รอบคอบก่อนใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ภาพของปัจจุบันใบที่สองนะครับ Five of Pentacles ก็อาจจะ พบ กับ การความขัดสน ความขาดแคลน ความยากไร้ ความจน ความไม่ปลอดภัย ความไม่มั่นคง แต่ข้อดีก็คือ ถึงแม้จะขัดสน แต่คุณก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ แม้คนคนนั้นสถานการณ์อาจจะแย่กว่าคุณ ก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้จากไปไหนห่างไปไหนนะครับ ยังให้การช่วยเหลือคุณอยู่ ปิดท้ายด้วย Nine of Cups สำหรับภาพของปัจจุบันนะครับ หมายถึงความโรแมนติก ความเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด มีการพัฒนาในความสัมพันธ์นะครับ มีการจีบใครบางคน มีการเข้าหาอย่างโรแมนติก เดินหน้าเดินทาง มีการกระทำที่ใช้ความรู้สึกและใจนำไปสู่สิ่งที่ต้องการ เลือกเดินหน้าไปตามเส้นทางที่หัวใจต้องการนะครับ การงานก็เหมาะกับงานที่ต้องใช้จินตนาการหรือมีภาระการงาน มีภาวะการงานที่ยังดูเฉื่อยอยู่นะครับ การเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องการเงินนะครับ อนาคตอันใกล้ Seven of Pentacles นะครับ บ่งบอกถึงมีการประเมินในสิ่งที่ลงแรงไปว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีและคุ้มค่าหรือไม่ มีการประเมินสถานการณ์ วางแผนว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป แม้จะมีความกังวลอยู่บ้างก็ตาม แต่ถ้ามีการประเมินก็ย่อมทำให้ มีการปรับปรุงวางแผน และก็นำไปสู่ทางที่ดีนะครับ อาจจะหมายถึงมีการลงทุนมีการได้รางวัลเป็นผลตอบแทนได้รับผลตอบแทนของการทำงานที่ผ่านมา มีการทำงานหนัก ซึ่งมีรางวัลรออยู่นะครับ แต่อารมณ์ในการทำงานก็ยังจะเฉื่อยชาอยู่นะครับ การเงิน มีเงินมากพอที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อนาคตอันใกล้ใบที่สองได้ The Chariot กลับหัวนะครับ หมายถึงการที่ไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆในความสัมพันธ์ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด สิ้นหวัง ยอมแพ้ ในกรณีที่เป็นความรักที่เข้ากันไม่ได้ก็จะยอมแพ้ไป แต่ถ้าในกรณีที่เป็นความรักกำลังที่ไปได้ดีก็อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ที่ค่อนข้างจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อาจจะเยอะจนทำให้ความสัมพันธ์นั้น สั่นคลอนนะครับ หรืออาจจะหมายถึงช่วงเวลาของความตึงเครียดหรือไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่ได้ทุ่มเทความพยายามลงไปมากมาย อนาคตอันใกล้ปิดท้ายด้วย Ten of Swords นะครับบ่งบอกถึงความล้มเหลวความคิดความรู้สึกที่พังทลายลง มีความเจ็บปวดมากมายที่ได้รับจนทนไม่ไหว คิดมากจนไม่อยากจะคิดต่อแล้วนะครับ มีความ สมบูรณ์จบสิ้นและหมายถึงความคิดความรู้การติดต่อและมีความหมายในเชิง การคิดที่จบลงคิดมากความกังวลต่างๆนานาก็จะจบลงเพราะ รู้สึกว่าเครียดไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีมุมดีก็คือการที่ จะมีอนาคตข้างหน้าที่สดใสกำลังรออยู่ เหมือนแสงสว่างที่ส่องมาจากปลายฟากฟ้า เหมือนหากเราหยุดคิดหยุดเครียดเราก็จะได้พบหนทางที่สดใสขึ้น พบวิธีแก้ปัญหาที่เข้ามารุมเร้าได้นะครับ หมายถึงจุดจบจุดสิ้นสุดเรื่องเครียดและปวดหัวต่างๆ ก็จะจบลงในไม่ช้านะครับ การงานธุรกิจก็สอกเขาจะมีปัญหาก็ให้ระมัดระวังคนหักหลังนะครับ การเงินอาจจะช็อตหนัก หาคนช่วยเหลือยากนะครับ ความรักความสัมพันธ์อาจจะแตกสลายลง อาจจะหมายถึงการหย่าร้างได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดคือคำทำนายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ